ได้ไหมพี่สิงห์เดินไปเลยเร็ว
มานั่งตลาดไม่ได้
ตอนนี้พี่ซีก็อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่เออต้นไม้ยักษ์นะคะ ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยอ้าวพี่ซีปั่นเร็วๆเข้า คือจักรยานเล็กมากมีล้อด้วย
แม่พี่ขอไปซื้อน้ำก่อน
อันนี้มามามา ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะคะเหนื่อยร้อน แล้วก็ได้น้ำลำไยมาสี่สิบบาทเดี๋ยวกลับมาเติมได้ นี่พี่สิพี่สิงห์ชอบมากเลยเมื่อกี้พี่สิงห์กินน้ำลำไยจากตลาดเช้าให้มาแล้วนะคะ แล้วก็ยังติดใจน้ำลำไยอีกอ่ะมามานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะเดี๋ยวนั่งกินน้ำลำไยกัน
แม่ อยากกินน้ำลำไย ยาย
ตรงนี้ก็มีให้เล่นน้ำด้วยนะคะ
ยายหนูอยากกินน้ำมะพร้าว
นั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ คือน้ำลำไย หลอดเป็นไม้ไผ่ด้วย เป็น <laughs> ฟีลลิ่งที่แปลกมาก อืม
เอาเอา
มันมีแบบเป็นขนอ่อนๆอยู่บนหลอดด้วยอ่ะ อ่าพี่ถึงลองชิมดู เป็นไงชื่นใจไหม
ชื่นใจ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นทางเดินเข้าไปต้นไม้ยักษ์นะคะมีตลาดชุมชนด้วยกิ๊บเก๋ มีของขายเยอะแยะเลยเนี่ยมีมะเขือยาวยี่สิบบาทเองถูกมากเลย
ซื้อมาไม่ได้ทันหรอกว่า
อืม ยายถูกถูกมากเลยยี่สิบบาท
เออมะเขือยาวซื้อไปก่อน
มีข้าวโพดข้าวเหนียวยายข้าวโพดข้าวเหนียวกระเจี๊ยบแดงก็มียาย
เดี๋ยวนี้อยากอยากนะ
อืม ยายกระเจี๊ยบถุงละลูกยี่สิบบาท
กระเจี๊ยบเอาไปไหนกระเจี๊ยบ
ลูกชอบกินนะกระเจี๊ยบเอาเหรอ
กระเจี๊ยบตู้ เอาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ค่ะโอ้ยยายดอกนิ้วดอกนิ้ว
หนมนิ้วก็เยอะแยะไง ไม่บอกแต้แต้เอามามั่ง
เดี๋ยวได้เอามาได้เอามา
ไอ้ทำลูกอะไรอ่ะ
ครับผม อุ้ยนี่รูปอะไรอ่ะแม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
หรือว่าเราเดินไปไกลไม่ต้องค่อยออกมาซื้อ
ใช่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาซื้อ
เห็นเห็นด้วย ระยะทางสองร้อยเมตรจากที่จอดรถนะคะ ตอนนี้น่าจะสักร้อยเมตรแล้ว <laughs> น่าจะครึ่งทาง แต่กว่าจะเดินมาถึงคือวุ่นวายทั้งคนปั่นจักรยานทั้งคนเดินเอาไปสิงเดินเร็วๆลูก
กินโทษไหมลูกนี้
เอาพอได้ไหม
โทษเอาไหมลูกโทษเออมา
เดี๋ยวเรามาวิ่งแซงพี่อิงซีกันนะคะ ไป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 เร็วเร็วเร็ว วิ่งแซงทันไหมเราดูสิ พี่ซีจะแซงกันนะ แซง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  เราแซงคนปั่นจักรยานแล้วเร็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 ว พี่ซีแม่แซงกันนะฮึบฮึบฮึบเย้แซงพี่ซีแล้
แม่เดี๋ยว
ว ตอนนี้แซงพี่ซีได้แล้วนะคะ
หยุดนะแม่
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้ยักษ์กันดูซิว่าใหญ่แค่ไหนไปดูซิเร็ว
เราไปถึงต้นไม้ยักษ์แล้วอะ
ตอนนี้เราก็ถึงต้นไม้ยักษ์แล้วนะคะโอ้โหใหญ่มากๆโอ้ โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลย สูงมากเลยนะคะสูงมากๆสูง ความสูงยังไม่ ยังไม่เท่าไหร่แต่ความความฐานกว้างนี่แบบโอ้โหอลังมากเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ
อลังการมาก
อันนี้รอบๆรอบๆนะคะรอบๆก็เป็น ทุเรียน <laughs> ทุเรียนทั้งนั้นเลยอะตรงนี้เป็นสวนทุเรียน ทุเรียนสารพัด สารพัดทุเรียน <laughs> พี่ซีตรงนี้สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยอะ โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ยักษ์นะคะโอ้ใหญ่มาก พี่ซีเป็นหลืบๆด้วยอ่ะ โอ้เฮ้ยเขาเรียกต้นอะไรเออเมื่อกี้ไม่ได้อ่านพี่ต้นอะไรรู้แต่ว่าอายุสามร้อยปีนะคะ ชื่อต้นอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึง แต่ว่า โอ้อลังการมาก สี่สิบคนโอบแล้วเนี่ย ต้นเลียงผึ้ง พี่ซีต้นเลียงผึ้งอ่ะ
อู้แม่ไม่คิดจะปีนขึ้นไปนะ
ต้นเลียงผึ้งไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยโอ้ยปีนขึ้นไปไม่ถึง
โอ้แต่อลังการมากเลยพี่ซี อ่าเดี๋ยวเราถ่ายรอบๆให้ดูอุ้ยพี่ซีดูนี่ดิดูล่างมันดิ ดูตวัดเป็นหางหางงูเลยอ่ะน่ากลัวมาก อายุกว่าสามร้อยปี ก็คือเหมือนกับว่าคนที่ดูแลรักษาไว้เนี่ยเป็นลูกเขยคือพ่อตาเขาจะขายแล้วก็ลูกเขยขอไว้ว่าอย่าอย่าขายตอนแรกเหมือนจะขายไปทำไม้ขีดไฟด้วยนะยาย หรือทำไม้สักไม้ติมทั้งอย่างนี้แหละ
โอ้เป็น
แต่ว่าลูกเขยขอไว้ว่าไม่ให้ขายแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะคะโอ้โหอลังการมากเลยอ่ะ เป็นเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ Amazing มาก อ่านะคะก็คือดูแลดูลุงเฮียงและป้าจีนชาวป่านะคะ และครอบครัวต้นไม้ยักษ์ <laughs> นะคะ เจ๋งมากเจ๋งมากเป็นอะไรที่ควรจะมามาก Amazing Thailand จริงๆ อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายด้านหน้ากันค่ะ อันนี้เป็นเป็นศาลนะคะลูกเทวาลูกเทวีที่ดูแลที่นี่นะคะ สาธุค่ะ อ่านี่นะคะประวัตินะคะก็คือเป็นที่ดินส่วนบุคคลของป้าจีนชาวป่านะคะ แล้วก็ลุงเฮียงเนี่ยเป็นผู้ดูแลรักษาไว้นะคะมันก็คือต้นเชียงหรือต้นผึ้งอายุกว่าสามร้อยปีแล้ว โอ้ ที่นี่ให้เข้ามาชมฟรีๆด้วยนะคะก็ ขอขอบคุณที่อนุรักษ์ต้นไม้ดีๆให้พวกเราได้เห็นนะคะ
พี่พีอย่าให้ไปไปไปเลยไปถีบไปถีบถีบไปก่อนแล้วเดี๋ยวยายเดินตาม
อ่าตอนนี้เราดูต้นไม้ยักษ์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ <laughs> จะมีคนจูงจักรยานกลับ
ยายเราเดินไปเข้านะ
<laughs> อ่าไปเร็วปั่นไป
ทิ้งอะไรลูก
ไปไปเร็ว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 
ไปถ่ายเลย
ออกจากป่าให้ได้ดูสิเขาจะออกจากป่าได้หรือเปล่าไปเร็ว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 
ไปไปไปกลับแล้วค่อยไปถ่ายเขาดีกว่ามาไปไปที่แม่ก่อนไปที่แม่ก่อน
เร็วไปสิ <laughs> ดูสิว่าเขาจะออกจากป่าได้หรือเปล่า
น้ำมันน้ำ
เอามาเอาน้ำมาแม่ถือน้ำให้
ของ เข้า
แม่ถือน้ำให้
เจ็บ
แม่ชอบน้ำนี้มากเลยชอบหลอด
ไม่เก็บ
อ่ะมาเร็วยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาเร็ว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  ไปไปยกขึ้นมายกขึ้นมาออกแรงมาออกแรงมาปั่นกลับปั่นกลับเฮ้ยทางนู้น
ไม่จะปั่นไปเข้า
ทาง ทางทางนี้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ทางนี้เขาไม่ให้คนไปเขาที่ดินส่วนบุคคลไปเร็ว bye bye นะครับต้นไม้ยักษ์ไปแล้วครับอ่ะไปทางนู้นไป ไปเร็วออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยแรงอีกแรงอีกแรงอีกเร็ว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  เร็ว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  ตลกจริงๆไปสิงแล้ววิ่งตามไปสิเร็วเร็วเร็วดูซิว่าสิงจะวิ่งแซงหรือเปล่าโอ้
อ่าสิงวิ่งเร็วกว่า
กระต่ายกระเต่า <laughs> กระต่ายกระเต่า เอาไปแล้วไปไปไป โอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะคะ